สวัสดีครับ ผมบุญญฤทธิ์ บุญประสิทธิ์ แพทยศาสตร์บัณฑิตครับ ผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติที่ได้รับพระราชทานรางวัลเข็มทองคำในปีการศึกษานี้ครับ ผมรู้สึกยินดีแทนตัวผมเองและตัวครอบครัวผมมากครับผม ขอขอบคุณทางมตส ที่ให้ผมได้รับโอกาสเข้าศึกษาในสถาบันแห่งนี้ และได้ทำตามความฝันในการเป็นแพทย์เพื่อช่วยเหลือดูแลประชาชนในอนาคตต่อไปครับ ขอขอบคุณครอบครัวที่คอยอยู่เบื้องหลัง และเป็นแรงผลักดันผม รวมถึงสนับสนุนผมในด้านต่างๆ ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายและการใช้ชีวิตครับ และสุดท้ายขอขอบคุณตัวผมเองที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ และยังมีความมานะพยายามในการร่ำเรียนจนทำให้ผมสามารถจบได้ใน หก ปีนี้ครับ ขอฝากถึงนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ ขอให้ทุกคนพยายามโฟกัสในสิ่งที่เราควรรู้ต้องรู้หรือสิ่งที่เราสนใจ และพยายามแบ่งเวลาไปพักผ่อนให้เพียงพอครับ โดยในการที่เราเรียนนั้น เราจะพบกับความสำเร็จและความล้มเหลวมากมาย ทั้งนี้เราสามารถนำความสำเร็จที่เราพบเจอ ไปช่วยเป็นแรงผลักดันให้เราในอนาคตทำให้มีเราสามารถมีความสำเร็จต่อไปได้ และสามารถนำความล้มเหลวที่เราพบเจอ เป็นบททดสอบหรือบทเรียน ช่วยให้เราแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ต่อไปครับ